นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าที่วัดเหล่าอาภรณ์ของเรานะครับ เป็นช่วงจังหันเช้า ตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งนะครับระฆังก็ดังแล้วนะครับ ชาวบ้านที่ทำความสะอาดวัดก็กำลังเร่งมือนะครับ เก็บใบไม้นะครับ ใส่รถเอาไปเทในสวนนะครับ เตรียมตัวที่จะ เข้าโรงครัวนะครับ ตามเวลา ก็บรรยากาศทุกเช้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ชาวบ้านที่มา วัดมาจังหันนะครับ ก็จะช่วยกันทำความสะอาด จากนั้นก็ จะได้เวลานะครับ เข้าโรงครัวไปประกอบศาสนพิธี ตอนนี้พวกรุ่นคุณยายนะครับ ที่จะไม่ค่อยแข็งแรงแล้วไม่ได้ทำงานหนักก็รออยู่ในโรงครัวนะครับ บางส่วนก็อยู่ที่ปลูกผักสวนครัวหน้าวัด